พาไปชมคันนี้นะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เราขายถูกๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน รถสวยสภาพดี ราคาไม่แพงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมนะครับก๊อฟนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง Auto นะครับ พาไปชมคันนี้นะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้รถสวยมากๆนะครับ สีเทานะครับ สีบรอนซ์ คันนี้ทะเบียน หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นตัว SV แล้วโฉมก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ กระจังหน้าแบบนี้ อ่า คันนี้นะครับ กุญแจรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบกึ่ง immobilizer นะครับ แบบก้านเสียบนะครับ มีปุ่มปลดล็อก ล็อกรถอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ อ่า อันนี้เรามีกุญแจดอกสำรองให้นะครับ คันนี้เราขายถูกๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน รถสวยสภาพดี ราคาไม่แพงนะครับ เหมาะมากๆ คันนี้ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ โอเค มาชมด้านข้างนะครับ ก็ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กของ Honda แบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้ ตัว SV เนี่ยเขาจะมีชุดแต่งรอบคันมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์ซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมเปิดเร่งไมล์ให้ดูนะครับ หน้าปัดภายในก็แบบนี้นะครับ คันนี้รถไมล์แสนสองนะครับ รถปี สิบสาม ไมล์แสนสองนี่ถือว่าขับน้อยมากนะครับ ตกปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะครับ แล้วก็วิทยุ อะไรพวกนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยในส่วนของตัวคอนโซลของเขานะครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ดูแลรักษาง่ายเหมาะกับการใช้งานมากๆครับผม เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ กว้างขวางมากๆ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ จุดที่พักแขนวางแก้วน้ำนะครับ แบบนี้เลย สองจุดนะครับ ด้านหลังนะครับของเขาก็อันนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอย สองจุด โอเค ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ กว้างมากๆนะครับ ใส่คนได้สักสามคนเลยผมว่านะครับ แล้วก็มีที่วางให้ด้วยนะครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับ มีอ่าล้ออะไหล่นะครับ แม่แรงอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ขายถูกมากๆครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเครดิตมีเครดิตเนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ แนะนำคันนี้นะครับ รีบมาตำ